มาครับ จะพามาใส่สี นะครับให้สังเกต ตัวนี้ครับ ตาจอดตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ผมตัด ผมสิจ่งไว้ยาวกว่าตาปกติ จักหน่อยครับ เพื่อเวลาเราใส่สีใหม่เข้าไปมันจะเป็นปมครับ ลองมาครับใส่สิครับสอด ขึ้นครับ เชือกนี้เหลือไว้จักหน่อยครับแล้วแต่เรา ครับ แล้วแต่เราสิใส่สีน้อยสีหลายครับคันใส่สีหลายก็จ่งไว้ยาวแหน่ครับนี่ครับ บีบครับ สอด ลอดครับ ลอดสองเส้นอันนี้ลอดที่สองครับลอดเส้นเดียว ปึ๊บ แล้วเราก็มาตักเอาตัวอยู่นี่ครับ เสียบลงครับปึ๊บ ดึงครับ ดึงให้มันตึงๆครับแล้วก็เอามือ กดตัวนี้ลงครับ ดึงครับ โอเคครับนี่นะครับแน่นแล้วครับ